ครับสวัสดีครับวันนี้ผมว่างนะครับเราจะเฮ็ดเบ็ด ตีชะโดนะครับชะโดให้เบิ่งนะครับ ว่าเป็นจังไดนะครับกำลัง นี่ครับ <coughs> กำลังไปตลาดไปซื้อปลาดุกอะนะครับจำเป็นนะครับเอาง่ายๆ อย่าไปเลียนแบบนะครับ คือจังให้เบิ่งนอกบ่สิว่าอีกละ <coughs> บ่ต้องซื้อครับมันบาป มือไม่ได้ไปเอาค่อยเอานี่ ครับ เบิ่งมันเป็นปลาดุกครับผม จัดไป คลิปนี้อาจจะมาเสียเวลาตอนหาปลาดุกนี่แหละครับ <laughs> โชว์ข้าวตลอดไปครับ หางมัน ยังไงครับหนุ่มคำกับคนอีสานครับกันเองกันเอง มักหาอยู่หากินครับ หาปลาดุกที่เป็นสีนะ เอาไปก่อนเอาไปก่อน นี่มีหอนเงียงนะครับมาทำอะไรโอเคนะเป็นปลาแล้ว เอาอีกอย่างหนึ่งเนาะอาหารชะโดที่มักก็คือมีปลาดุกนะครับ ปลาดุกหลักปลาไหล นี่ปลาไหลนะครับ มีดกระบอกคมครับ เอาไปก่อน แล้ว มีหัว ไหลปลาไหลมีดบอกคมครับกรีดแล้ว พอดีผมรู้ว่าผมจะได้ไปเชียงใหม่ครับ 2-3 มื้อเนี่ย ไปออกบูธก็เลย เฮ็ดคลิป ให้มือใหม่เบิ่งนะครับนะ การล่าชะโดนะครับการตีชะโดโดยเหยื่อปลาดุกเหยื่อปลาไหลเฮ็ดจังไดบางคนก็บ่เข้าใจครับอาจจะอยากลองเบิ่งนะครับมือใหม่ ครับลองเบิ่งครับเฮ็ดบ่ยากหรอก ผมเคยผ่านมาอยู่นะครับนี่ได้ละปลาไหลตัวหนึ่งครับ หาปลาไหลนะครับชั่วคราว โอเคครับ พอดีผม <coughs> หาอุปกรณ์มาได้ก็ได้เอาข้าวๆมาก่อนนะครับ นี่เบ็ดนะครับผมเคยเฮ็ดไว้ <coughs> ตอนเฮ็ดบ่ได้เฮ็ดให้เบิ่งนะครับเอาแค่คร่าวๆนะครับ เป็นสลิงนะครับ <coughs> สลิงเนี่ย ดึงคนดึงยังว่าขาดนะครับเนี่ย ครับสลิงกันเพราะว่ากันชะโดมันกัดเนาะ ชะโดมันกัดนะครับแก้วคมนะครับปลาชะโด ผมจำได้ผมเคยใส่เอ็นก่อสร้างครับ เอ็นก่อสร้าง80 ปอนด์มั้ง พับเครื่องสินะครับ เราไป ใส่เหยื่อปลาดุกไปเข้าเดี๋ยวสวบกลับขาดเลยบ่ได้ดึงซ้ำ ความคมของมันเนาะ ใส่ต้องใส่สลิงครับที่เขาใส่กัน ผมจะเฮ็ดมี ตัวเบ็ดนะครับมีเดียวนะครับอันนี้คือเดียวสายยาวประมาณเมตรนึงนะครับ ประมาณเมตรนึง แล้วก็ทั้งนี้ก็จะเป็นกิบเป็นอย่างไว้มัดเชือกมัดเอ็นนะครับมัดติดขวด ใส่ก็ ขวดน้ำนะครับขวดน้อยครับขวดลิตรก็ดีนะครับเพื่อเป็นตัวใหญ่ก็ใส่ขวดลิตรนะครับกันลอยความยาวก็อยู่กับ สถานการณ์นะครับของปลามันอยู่จังไหนน้ำลึกน้ำตื้นนะครับ ถ้าน้ำตื้นเขาก็ไม่ต้องใส่ยาวอะไรครับจากเครื่องเมตร ประมาณนี้60-70 เซนอันนี้ อยู่ประมาณ70 เซนครับความยาวอันนี้เบ็ดตัวเดียวนะครับแล้วก็มี เบ็ดคู่นะครับ ใส่คู่กันมันกัดพลาดนะครับ วิธีเกาะนะครับตอนนี้อันนี้เบ็ดคู่นะครับผมเบ็ดไป 3-4 อัน อยู่หน่อยนึงครับบ่เป็นนังเมืองไปเรื่อยๆครับ บ่เสียหายแล้วครับได้ประสบการณ์นะครับ ใจคอก็อยากไปตีเฮ็ดให้เบิ่งพู้นแล้ว บ่มีเวลาครับอันนี้เบ็ดคู่ครับ เบ็ดคู่เกาะยังปลาไหลบางทีเขาซื้อมาเงียมันได้มากกับตัวมันใหญ่เขาก็เกาะจาก2ตัวครับเพื่อมันกัดพลาดนะครับ แต่ละปลามัน ตัวก้อนเห็ดเด่นนะปลาดุกมันตายแล้วครับเสียบไปโอเคเอาตัวใหม่มา นี่ครับ โลนไป โอเคครับ นี่ครับการเสียบนะครับ <coughs> การกัดของชะโดนะครับ ชะโดจะมักกัดช่วงขอตอนะครับขอตอปลาดุกนะครับช่วงขอตอไตเงียงนะครับ มันหูเด้เพราะว่า ช่วงนี้มีเงียงมากัดอยู่แล้วครับชะโดนะครับไปกัดช่วงเนี้ย ช่วงขอตอเนี่ยจากนี้ไปนะครับช่วงหางแค่นั้นนะครับกัดบางทีมันกัดเครื่องตัวนะครับ กัดไป2ตัวเวลาเกาะก็คือนะครับเบ็ด2ตัว อย่าลืมนะครับว่าชะโดมากินช่วงประมาณตี 5:30 6 โมง 7 โมงนี่แหละครับ6 โมงพอดีกำลังกินเลยครับออกหากินเลยกำลังเห่าๆนะครับสายคนนั้นก็ยากที่มันที่กินนะครับ อย่างกอกับกอด้านหลังนะครับช่วงหลังมันนะ กอคิดว่าเบ็ดอยู่แล้วกอเลยตายได้ล่ะตายเด้ เขาต้องการให้มันดิ้นอยู่แล้วนะครับกอแล้วก็อวยเบ็ดขึ้นมาลักษณะนี้นะครับ นี่ ที่เห็นบ่ อีกหลังหนึ่งเขาไปกอช่วงโคนหางอะไรครับช่วงท้ายๆนะครับเพื่อไว้ สมมติเราเกาะลักษณะนี้ นะครับ พอไปมันก็สิลอยในน้ำนะครับปลาดุกมันก็สิลอยหา ดินมันนะมันเจ็บมันดินหนี กินข้าวกินอย่างมันก็จะออกนะครับออกปุ๊บไอ้ชะโดในกินมันก็จะมาหอดมันก็มางับเลย เพื่อไปสองหลังลักษณะนี้ครับปลาไหลก็กอขึ้นกันครับ ช่วงประมาณแต่ห่างจากคอจัก2 นิ้วเลยแล้วปลาไหลแล้วก็กอช่วงท้ายๆครับกัดช่วงหางนะครับ ยี่น้ำเงียถ้าเงียใหญ่ผมก็จะกอ2ตัวนะครับถ้าเงียมันบ่ใหญ่ก็กอช่วงคอต่อครับพอนะครับปลาดุกใส่เบ็ดตัวเดียวก็พอนะครับกันไป แล้วก็อีกด้านหนึ่งเขาก็มามัดติดขวดครับ บางทีไปพ้อชะโดตัวใหญ่เขาก็มัดเอาขวดลิตรก็ได้ครับเพื่อไว้มันจมมันหยัง อันนี้ก็มัดติดขวดนะครับก็ให้มันลอยมันจะได้เหลียวเห็นครับ มัดไปเลยมัดปุ๊บก็จงไปอีกด้านหนึ่ง เพื่อมัดติดเชือกคือว่ามัดติดกับเอ็นนะครับ ใส่พวกสายลีดมัด สายเอ็นก็ได้ครับเอ็นง่ายๆมัดแล้วก็ขึ้นมาฟังครับไม่ต้องลงยากนะครับ แต่พอใบขวดมันจม จาก10 เมตรถึง10ตีไปก็นั่งเฝ้าเลยครับ จะโดกินเร็วยามเช้าๆนะครับช่วงสลัวๆช่วงแรงๆก็กินครับช่วง6 โมงแลง 5-6 โมง ตีไปเลย เหยื่อแห้งดินแห้งกินครับปลาไหลก็กินดีครับปลาดุกมักอยู่แล้ว ก็ปลาไหลยังหน่อย ปลาไหลอีกคันหนึ่งนะครับ ถ้าปลาไหลตัวมันใหญ่ก็เกาะ ตัวเดียวก็ได้ครับช่วงหลังนี่แหละ ด้านหลัง ก็เลือดไหลเดี๋ยวปลาเน่ามันตายครับ เหยื่อก็ไปเพื่อไว้ครับเพื่อมันสวบมันบ่ติดเขาก็ได้แก้มือแล้วก็ใส่ลงไปอีกมันบ่ทันตื่นเอาก็ตีลงไปใหม่ เอาเกาะไปครับเท่านี้แหละครับมันก็ไปลอยปลาไหล นั่งเฝ้าเลยครับ เป็นเหยื่อลอยนะคือต้องการใส่บ่ให้มันถึงพื้นนะครับ ให้มันลอยดิ้นน้องแงงแงงแงง เสียมันหกไหลเขาบ่ต้องเฮ็ดสายยาวครับ ลักษณะนี้นะครับ เอาง่ายๆลูกทุ่งลูกทุ่งนะครับพอเข้าใจนะครับบ่จำเป็นต้องใส่ปลาแท้นะครับ อาจจะบาป เฮ็ดให้เบิ่งเป็นสายสลิงครับหาซื้อตามผมซื้อมาจากห้างไทยวัสดุก็มีขายครับห้างดูโฮมก็มีเป็นขายเป็นม้วนครับเป็นม้วนลักษณะ พวกนี้แหละไปซื้อเอาไปตัดทำพนักงานครับ อย่างพวกโฮมโปรดูโฮมสิละมีไทยวัสดุก็มีครับ ตามห้างอยู่แผนกฮาร์ดแวร์มันจะมีขายนะครับพวกสายสลิง ม้วนหนึ่งก็ประมาณ100แล้วว่าฮอดบางหม่องเป็นเศษสั้นๆยาวๆก็มีครับ ใส่เอ็นต้องใส่เป็นลักษณะนี้ครับ หรืออาจจะลองไปดัดแปลงใส่พวกลวดดักหนูเนาะใส่ใหญ่เนาะเกิน15 ปอนด์นะครับนี่ใหญ่ไว้ก่อน เส้นนี้ใหญ่ก็ได้ครับพับเครื่องอะไรแล้วแต่เขา ไอเดียนะครับ โอเคครับคลิปนี้ก็เฮ็ดมันม่วนนะครับ ขอบคุณครับผมที่ติดตามนะครับ